ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็ไปอีกแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำและในวันนี้เรามากับน้องซานิมิอ่ะไม่ใช่นะครับนะเรามากับคุณสตีฟนั่นเองนี่
เอ้
สวัสดีครับ
ย
ทำไมอยู่ดีคุณภาคกลายเป็นสตีฟไปซะงั้นนะครับวันนั้นก็โอเคแล้วก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสับการรีวิว add-on อีกเช่นเคยนะครับและ add-on ที่จะมารีวิวในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือดาบพิฆาตอสูรแน่นอนเห็นซันนิมิขนาดนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วแต่ว่าก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่า add-on ตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งมากๆเลยนะครับนะก็จริงๆเนี่ยก็มีน้องหลายคนเนี่ยขอให้รีวิว add-on มามากมายเลยนะครับผมแบบว่าห่างหายจากการรีวิว add-on นานพอสมควรเลยทีเดียวโอเคนะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย มาครับผมอย่างแรกเลยนะที่บอกว่า add-on ตัวนี้เจ๋งเนี่ยจะไม่ใช่เพราะว่ามันเนี่ยสามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเองนะครับนะซึ่งวิธีการที่จะได้ปลาเนี่ยแน่นอนนะว่ายายบะก็มีปลาถูกปะถ้าไม่มีปลาก็ไม่ใช่ยายบะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการอันดับแรกเลยเนี่ยเมื่อเราเกิดมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้เจอกับคุณนะครับใช่ไหมใช่นะแต่ว่า
ตีได้ไหมตีได้ไหมตีได้ไหม
โอ้อย่าตีเลย เดี๋ยวไม่ได้คุณได้เกิดแต่ว่าแหม่จมูกมันไม่ยาวเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะครับว่าพอได้อยู่นะฮะก็ให้เราคลิกขวานะครับเมื่อเราคลิกขวาเนี่ยเราก็จะได้นี่
เควสใช่ไหม
มันจะทำการใช่ มันจะขึ้น quest มาให้เราเนี่ยไปหา5 Demon Horn นะครับหรือว่าเขาของอสูร5ชิ้นนะครับซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือการไปฆ่าอสูรนั่นเองนะฮะ
ต้องรอตอนกลางคืนไหม <chuckles>
ใช่ ก็รอตอนคืนแต่ว่าเราขี้เกียจรอไงนะเรารอทำไมนะครับแล้วก็แค่เซตนี่อ่ะโอเคมืดแล้ว
เฮ้ยเรามีเสาหลักด้วยนี่เล็งนู่น
นี่อุ้ยเลโกคุนะครับแล้วซึ่งจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้ปราณของคนไหนเนี่ยก็แค่ไปหาเสาหลักหรือว่าผู้ใช้ปราณคนนั้นเนี่ยแล้วเราก็ทำการคลิกขวามันก็จะให้ quest มานั่นเองนะผมจะไปกดใส่อาจารย์ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงต้องใช้ปราณวาลีแหละเอาเป็นว่าสมมุติว่าเราเก็บได้ครบแล้วแล้วกันเนอะโอเคสมมุติเราได้มา64ชิ้นแล้วนะครับนะโอเคส่วนวิธีการเนี่ยก็คือการวิ่งไปหาอาจารย์นะเมื่ออาจารย์สนใจผมก่อนอาจารย์ โอ้โหอาจารย์ไม่สนใจอาจารย์ล่าศูนย์อยู่พอแล้วใช่ไหมโอเคครับเรียบร้อยนะเมื่อเราได้มาครบแล้วเนี่ยแล้วก็จะนี่ครับอาจารย์ผมได้ Demon Horn มาแล้วนะแล้วอาจารย์ นี่ไงอ๋อให้เราทำการโยนลงพื้นแล้วก็มองมันนะฮะเดี๋ยวปุ๊บนี่เรียบร้อยครบแล้ว โอเคเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณสามารถเป็นมาฝึกปราณกับเราได้แล้วนะแล้วก็นี่เรียบร้อยกันนะเมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้Book of Water มานั่นเองนะฮะแล้วก็เมื่อคลิกขวาเนี่ยเราก็จะได้ดาบนิจิรินมานั่นเอง
โอ้เนี่ย่
นี โอ้โหโคตรเฟี้ยวโอเคเวลาเรียบร้อยนะเราก็จะได้ดาบมานะแล้วก็นี่มีชุดมาด้วยนะฮะโอ้ยูนิฟอร์มโคตรเฟี้ยวนะครับแต่ถึงแม้ว่ามันจะแปลกๆไปหน่อยแต่ว่าในโทรศัพท์มันก็ได้แค่นี้แหละ
อ๋อแย่ละแย่ละแย่ละ
เอา นี่แกบอกแล้วนะอย่าไปหาเรื่องอาจารย์เขาอันนี้เป็นมันจะเป็นนิจิรินเบสนะครับมันจะไม่ได้แยกนะว่าเป็นปานวาลีหรือปานอะไรนะฮะทุกที่การใช้เนี่ยก็แค่ทำการคลิกขวาผม นี่ เรียบร้อยเห็นไหมเป็นดาบสีฟ้าแล้วนะครับแล้วก็คือเป็นดาบนิจูรินวอเตอร์แล้วนั่นเองนะฮะซึ่งตัววิธีการใช้เนี่ยก็คือเห็นไหมถ้าผู้ชมจะสังเกตเห็นเลขเปอร์เซ็นต์ด้านหลังชื่อท่านะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็คือ จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ต้องใช้นะส่วนวิธีการจะชาร์จพลังเนี่ยก็แค่กด shift ค้างครับผม นี่เห็นไหมมันจะเป็นการชาร์จพลังแล้วนะเมื่อพลังถึงขั้นเนี่ยแล้วก็คลิกขวาใช้ท่าได้เลยเป็นไงนะครับนะส่วนถามว่าเอ๊ะมันมีท่าเดียวเหรอมันก็คงไม่มีท่าเดียวหรอกนะครับวิธีการเปลี่ยนท่านี้ก็คือเราจะเห็นสมุด3เล่มใช่ไหมให้เราไปที่สมุดเบสนะครับนะแล้วก็กดทำการนี่เห็นไหมมันเราจะสามารถอัพพลังหรือว่ากดซื้อท่าได้นะเมื่อกี้โอเคผมรู้สึกว่าผมจะซื้อท่าที่2มาแล้วใช่ไหมกด shift อะไรเปล่าวะรู้สึกว่าแต้มเรายังไม่พอนะครับนะโอเคเดี๋ยวนะเราต้องฆ่าอสูรก่อนฮะนี่อสูรมาแล้วนะเหมือนอสูรมาแล้วก็ฟันฟันเดี๋ยวโอ้ยปานหมดปานหมดเดี๋ยวโอเคฟันมันโดนฟันไปดิโดนฟันไปไว้โดนฟันไปโดนฟันไปโอเคเรียบร้อยนี่เห็นไหมแล้วฆ่าไปได้โอ้โห
ได้ปลามาแล้ว
ได้ปลามาแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคนี่เห็นไหมพอเราฆ่าได้เนี่ยเราจะได้ skill point มานะครับแล้วก็เมื่อได้ skill point มาเนี่ยแล้วก็เอามาแลกใส่สมุดเลยนี่โอเคผมจะทำการปลดล็อกท่าที่2นะครับนี่แล้วก็ทำการกด shift ที่ขวา นี่เรียบร้อยนะได้กังหันน้ำมาแล้วนะครับนะไงโคตรเฟี้ยวนะแล้วก็ไหนลองท่าดิ นี่โอ้โห
เรื่อยหายใจอยู่
เป็นการหายใจไงนี่เฮ้ยทำไมควันหายใจมันแปลกๆนะ แต่ช่างมัน แล้วก็โอเคหลักการของ Survivor ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่แน่นอนว่าเรามาดูท่าอื่นกันบ้างดีกว่าครับนะโอเคเอานี้ผมเปลี่ยนเป็นครีเอทีฟกันดีกว่านี่แต่ว่าผมมีเทคนิคให้ไว้คุณวิธีการแบบว่าล่าอสูรง่ายๆนะอันนี้สมมุตินะโอเคมาทำการเสกไปถึงเป็นมอนมานี่โอเคเสกมาเยอะๆเลยนะครับนี่เยอะๆเยอะๆเยอะๆอีก
ไหน อะไร
นี่
เกิน
โอเคได้เยอะแล้วนะฮะวิธีการง่ายๆนะเพียงแค่เราเสกเสาหลักตามมาอย่างเช่นคุณเรนโกคุนะครับนะทำการเสกเรนโกคุมานี่โอเคแล้วเราก็ไปยืนใกล้ๆมันนะครับนะนี่เห็นไหม
พอแล้ว หายใจหายใจหายใจ ขอหายใจ
เราจะเห็นแต้มขึ้นมามหาศาลเลยนะครับนะเพราะว่านี่เราใช้แบบว่าคออร่าเสาหลักไงเดี๋ยว คุณไปคิดถีบไหมฮะสงสารนะแค่นี้เนี่ยเป็นการปั๊มแต้ม demon แล้วเป็นไงฉลาดแบบ 200% ฟันมันนี่แต่ว่าเสียดายมี cooldown นิดนึงนะถ้าไม่ติดว่ามี cooldown ก็แบบน่าจะมันกว่านี้นะครับอ่ะโอเคช่างเถอะนะครับตอนนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะได้ท่ามาเยอะจำนวนหนึ่งเลยนะเดี๋ยวผมกลับมาเป็น Survivor แล้วก็อัปเกรดให้หมดเลยดีกว่านะฮะโอเคเมื่อกี้ท่าที่2แล้วใช่ไหมเอาท่าที่3มาก็ท่าที่4แล้วก็ท่าสุดท้ายท่าที่5ปึ๊บนี่เรียบร้อยแล้วนะปลดล็อกมาแล้ว5ท่าเห็นไหมครบครันนะฮะนี่ถ้าเกิดรู้สึกว่าท่าที่ใช้ไอ้เยอะสุดเนี่ยจะเป็น 40% นะครับนี่เห็นไหมท่าที่10นะฮะมันจะแรงแค่ไหนเชียววะอย่านี่ตายปะ โอ้โหแอนิเมชันคือแบบอลังการมากอะโคตรชอบนะครับแล้วเห็นไหมซ้ายบนเนี่ยเราจะแบบว่ามีเวลาใช้ท่าเนี่ยมันจะมีการขึ้นแบบว่าขึ้นบอกนะว่าเราใช้ท่าอะไรนะฮะอย่างเช่นนี่สายน้ำตกนี่เห็นไหม จะมีชื่อท่าบอกนะฮะ
กลายเป็นเสาหลักน้ำแล้ว
โคตรเท่โคตรชอบเลยอ่ะโอเคนะครับนะอู้แล้วเมื่อเราอัพครบเนี่ยเห็นไหมว่าเราจะกลายเป็นแบบว่าเสาหลักวาลีด้วยนะมันกลายเป็นเสาหลักเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนั้นก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับกระบวนท่าก็จะมีประมาณนี้นะแน่นอนนะว่าผมอวยขนาดนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปราณเดียวแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมากันถึงไล่ป่านเลยทีเดียวเชียว นี่เห็นไหมอู้ดูดาบดิดาบนี่คือหลากสีมากนะแต่ว่าเอาจริงป่ะคือดาบพวกเนี้ยมันแบบว่า มันไม่ได้มีผลนะมันเป็นแค่แบบว่าสีของดาบเฉยๆนะไอ้ที่มีผลจริงเนี่ยมันอยู่ที่เทคนิคปราณในตัวเรามากกว่านะครับนอกจากปราณวารีแล้วเนี่ยก็จะมีปราณเพลิงปราณลมปราณสายฟ้าปราณตะวันปราณหินแล้วก็ปราณจันทรานั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าเยอะไหมเยอะมากๆเลยนะไม่ได้น้อยเลยนะส่วนถ้าเกิดวิธีการจะเปลี่ยนปราณเนี่ยก็แค่คลิกขวาที่สมุดนะครับนะเราก็จะทำการ เปลี่ยนปราณเป็นปราณชนิดอื่นนั่นเองเอางี้คุณฟ้ามานี่คุณฟ้าเอาลองเอาสมุดเล่นไปคุณลงไปเป็นปราณสายฟ้าดิ
นี่ไง
นี่เห็นไหม กลายเป็นปราณสายฟ้าแล้วนะครับ
โอ้
ก็กระบวนท่าต่างๆในร่างกายเนี่ยก็จะกลายเป็นสายฟ้านั่นเองนะฮะโอเคชาร์จไป
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้ นี่ไง นี่ไง
โคตรเท่
สายฟ้าละ อลังการมากใช้ทีเดียวคือแหลกเลย
เอฟเฟกต์คือโคตรอลังการนะครับนะเฮ้ยว่าคุณฟ้าเป็นปราณสายฟ้าแล้วงั้นนี้ผมเป็นปราณเพลิงบ้างดีกว่าขอเป็นศิษย์คุณลิงโกคุได้ไหม นี่โอเคเรียบร้อย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเวลาเราเปลี่ยนท่าเนี่ยเราก็ต้องอัพท่าใหม่นั่นเองนะครับนะก็ไม่จะเสียเวลาตรงนี้เลยนะซึ่งว่าผมจะมีแต้มเหลืออยู่นะครับนะเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนท่าก่อนโอเคอัพท่า2มาโอเคไหนลองท่า2นี่ ชาร์จพลังฮะ
สายฟ้า
พลัง
สายฟ้ามีหกท่าเลย
เฮ้ยโคตรเยอะอุ้ยนี่มันเดี๋ยว
เยอะมาก
อู้นี่มันเทพเจ้ายูริจิสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีอ่ะโอ้โหแต่ว่าเขาไม่ได้ถือดาบอะอะไรอะ เรารู้สึกว่าเราเนี่ยก็สามารถเรียนปานตะวันกับเขาได้นะเว้ยโอเคเดี๋ยวลองปานเพลิงกันท่านี้ดิปึ๊บนี่โอ้โหเป็นการแบบตวัดดาบขึ้นมานะโคตรเท่โอเคอย่างงี้เดี๋ยวนะเรามาปั๊มอสูรอีกรอบนึงดีกว่านะ
อีกแล้วเหรอ
คือแต้มผมไม่พอไงเดี๋ยวนี้โยริจิเข้าใส่นัวแล้วนะแล้วก็นี่คุณเลยก็พูดเติมฮะเราก็ไปอยู่ใกล้ๆนะอยู่ใกล้ๆไว้อยู่ใกล้ๆไว้โอเคนี่ขออยู่ใกล้ๆหน่อยขอแต้มฟรีแต้มฟรี นี่
ขอบุญหน่อย
อุ้ยโหไม่พูดเลยก็พูดด้วย โอ้ ว้าวเท่จริงเลยจริง แหมอัพไม่ตีจังเลยได้นี่ โดนไปโดนไป โอเคผมมากลับมานะอุ้ยมีเกียวเมด้วยสวัสดีเกียวเมโอเคผมคิดว่าตอนนี้แต้มผมเยอะอย่างเนี้ยฮะโอเคน่าจะขึ้นแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวท่าที่
ตอนนี้ คือแบบตอนนี้คือผมแบบโหดมากใช้ได้สองปาน
4ท่าที่4โอ้ยท่าที่2แป้งเลยเหรอโคตรโหดโอเคนี่เรียบร้อยนี่แม่เป็นเสาหลักเพลิงละมาโอ้เป็นเสาหลักเพลิงอย่างนี้จะกลายโดนัทปะเนี่ย
ใช่ โอ้คุชิโบเกิดอ่าแย่ละ
คงไม่มั้ง ไม่มั้งนะโอเคนี่มีอุ้ยมีท่า Flame Tiger ด้วยเฮ้ยแต่เดี๋ยวเฮ้ยกูจะโบมาจากไหนเนี่ย
คุชิโบเกิด
นี่อ่ะโอเคง่ายเยอะนะตัดปัญหานะครับวันนั้นก็โอเควันสัปปานก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันบ้างไหมส่วนไอช่วงชุดเนี่ยตอนนี้ก็จะมีอยู่ไม่กี่ชุดแค่นั้นนะครับก็จะมีนี่อ๋อนี่ ก็จะมีชุดของคุณเรนโกคุแล้วก็ซานิมิซานิมิด้วยใช่ไหมใช่ครับนะมีซานิมิเรนโกคุกิยูแล้วก็ของอาจารย์อุโรโกรากินะครับวันนั้นก็จะมีประมาณนี้นะอย่างอื่นนะไม่น่ามีนะครับนะส่วนไอ้พวกดาบเนี่ยก็แน่นอนนะว่ามันก็เปลี่ยนไปตามแบบว่าเฮ้ย
โอ้ของกิยูเหรอ
เดี๋ยวนะ
มีดาบอันนี้ด้วยเหรอในเรื่อง
อุ้ย ถือดาบนี่มาเพลงขึ้นเลย อุ้ยอ๋อแต่ว่าดาบมันเหมือนกับดาบย้อมสีอะ
อูซุย
เดี๋ยวไอ้โกกุชิโบนี่มันก็เกิดจังเลยเฮ้ยนะอุ้ยตอนนี้โกกุโตโกยูริจิว่ะเอาว่าจะนี้สู้กันเองนะแต่ว่าอ้าวเรโกคุแจมละอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวทั้งหมดนะครับทีนี้สุดท้ายแล้วก่อนจากกันเรามานัวกันหน่อยไหมเดี๋ยวเรามาสู้กันหน่อยดีกว่าแบบว่าไหนๆเนี่ยแล้วก็แบบว่ากลายเป็นเสาหลักทั้งคู่แล้วนะครับอย่างนี้ในเมื่อผมเป็นเรโกคุใช่ป่ะแล้วผมนี่ผมเปลี่ยนชุดเรโกคุดีกว่าโอเคโคตรเฟี้ยวแต่แบบชอบแบบว่าไอ้นี่ดาบที่มันกั้นไว้มากเลยอะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเลือกดาบก่อนนี่เอานี่ขอใช้ดาบเฟรนก่อนนี่โอเคโหดูดิชอบแบบชอบทั้งดาบแล้วที่เก็บดาบมากเลยโคตรเท่นะครับนะโอเคนี่คุณใช้ปลาอะไรอะใช้ปลาวาดีเหรอ
ได้เลย นี่ไง ก็ใช้ปานสายฟ้าดิ นี่ไง ปลาวาลีกับปลาแบบนี้
ไม่ไปใช้สองอันน่ะอ่ะไม่เป็นไรนะสองอันสองอันนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะพามเพลิงผมปามเพลิงโอเคมา game mode survivor พร้อมยังอะคุณพร้อมยัง
มา
โอเคพร้อมนะพร้อมแล้วนะ3 2 1โอเคตอนนี้มาแล้วนะอุ้ยอุ้ยมีการชาร์จพลังโอ้โหชาร์จด้วยชาร์จพลังเบ่งพลังกันนะเบ่งพลังเบ่งพลังเบ่งพลังอย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้อู้เร็วมากเร็วมากเดี๋ยวมาเหรอมาเหรอนี่ใช้ท่าแล้วเว้ยมาดิเดี๋ยวแล้วจะไปท่าผม Flame Tiger Flame Tiger อุ้ยยังไม่มาเดี๋ยวอุ้ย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 
อู้จะตกตายไม่ใช่เลยหรอก
อุ้ย แม่มีการใช้ first form มีการใช้ first form โอเคอยู่นู่นอยู่นู่นนู่นมานี่มานี่มานี่คุยกันหน่อยมานี่มันหนีไปไหน
วิ่งหนีวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
จะหนีไปไหนอุ้ยโอ้โหพุ่ง จะพูดดิเดี๋ยวไปกลับมานี่นะกลับมาเดี๋ยวนี้
วิ่งหนีแล้ว
เราจะวันนี้มาแล้วนี่ไงนี่ไงพุ่งพุ่งพุ่งหนีไปไหนจะหนีไปไหน
โอ้ยหายใจหมดหายใจหมด
เฮ้ย อุ้ยโอ้โหผมโดน cooldown คนติด cooldown เยอะมากนะถ้าเมื่อกี้หนีไปไหนมาดิกลับมาดิเดี๋ยวนี้มาดิจะดิมานี่มานี่มานี่เอ้ย โอ้ยโคตรนัวนะแต่ว่าจริงๆนะ
รอหาย
mod นี้มันก็สนุกตรงที่ว่าแบบว่าเราสามารถแบบเล่น
รอหายใจหมดอะ
multiplayer กับคนอื่นได้นะถือว่าออกแบบได้ดีมากเลยทีเดียวเชียวนะเหมือนกับในคอมเป๊ะเลยนะครับเราสามารถแบบเอามาตีกับเพื่อนขำๆสนุกๆได้นะแล้วก็แถมมันยังสามารถเล่นใน Survivor ได้อีกนะครับทั้งแบบการตบอสูรทั้งการอัพระดับปราณต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับนะก็ประมาณนี้ถือว่าดีจริงๆนะแล้วก็บอกเลยนะว่า mod นี้เนี่ยเพิ่งปล่อยไปได้ไม่นานนะครับนะก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยพวกนาก็คงจะปล่อยอัปเดตมาให้เราเล่นกันอีกเรื่อยๆเหมือนกัน
ของเยอะของเยอะแน่นอน
นะครับแล้วก็หวังว่า ใช่แบบว่าทุกคนจะติดตามนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากโหลดเล่น mod นี้เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ต้นทางที่ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ mod ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะสำหรับวันนี้ผมก็จะเกมเมอร์เสียบคุณฟ้าขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้า
ไปจ้า
บ๊ายบายนี่
อ้อลงโดนเมือง
ไม่ทัน ตายตัวเองด้วยโถ่เอ้ย